สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องปุ๋ยแคลเซียมที่มีคุณภาพสูงนะครับ ปุ๋ยแคลเซียมที่มีคุณภาพสูงเนี่ยมีหลายชนิด แต่วันนี้ผมจะขออนุญาตแนะนำพี่ๆเกษตรกรด้วยสิ่งนี้ครับ นั่นก็คือ นี่นะครับ เป็นเปลือกไข่ ผมเชื่อว่าทุกบ้านมี แล้วก็วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องนำเปลือกไข่เนี่ยไปตากแดดซะก่อนครับ เราจะตากเอาไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ สาเหตุที่ตากไข่ก็เพราะว่าที่ไข่เนี่ยมีเปลือกที่เป็นเปลือกด้านนอก แล้วก็มีที่เป็นเปลือกด้านใน เป็นเยื่อสีขาวๆด้านในตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราตอกไข่ออกมาใหม่ๆ แล้วก็เอามาทำเลย เยื่อที่อยู่ข้างในตรงนี้ครับ มันยังไม่กรอบไม่แห้ง เวลาเราบีบเราบดมันจะลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปตากแดดซะก่อน หลังจากนี้ผมจะนำไข่ที่ตากแดดเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ ไปบดครับ ได้มาแล้วครับ เปลือกไข่ที่ผมนำไปบด ไม่ใช่เฉพาะเปลือกไข่เท่านั้นนะครับ กุ้งเวลาเรากิน เราเหลือเปลือกเอาไว้ ก็เอาไปตากแดดแบบนี้แหละครับ เสร็จแล้วก็มาบดให้มันเป็นแบบนี้ ปูก็สามารถใช้ได้นะครับ นำไปตากแดดแล้วก็เอามาบดจะเป็นแบบนี้ครับ คราวนี้เราไปเรียนรู้วิธีการใช้ด้วยกันเลยครับ ไปเลยครับ สำหรับวิธีการใช้ปุ๋ยแคลเซียมที่ได้จากเปลือกไข่ เปลือกกุ้ง หรือว่าเปลือกปูเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะใช้ได้เลย โดยการที่เราพรวนดินต้นไม้ที่อยู่ในกระถางของเราก่อน หลังจากนั้นเราก็ใช้ปุ๋ยแคลเซียมนี้ประมาณ 2 ช้อนต่อ 1 กระถางนะครับ จะทำให้ต้นไม้ต้นพืชของเราเนี่ยเติบโตได้เร็วแข็งแรง แล้วก็ยังช่วยป้องกันแมลงในดินได้ด้วยนะครับ สำหรับต้นไม้ที่ปลูกในดิน เราก็ใช้เหมือนกันกับที่ปลูกในกระถางครับ 2 สัปดาห์ต่อ 1 ครั้งครับ ขอบคุณพี่ๆเกษตรกรที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าพี่ๆเกษตรกรคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ